ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพร้อมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดได้ลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้พิการทางการเห็นที่ประกอบอาชีพนวดแผนไทยครับ นางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนางสาวนฤมลพงศ์สุภาพพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่เยี่ยมเยือนให้กำลังใจผู้พิการทางสายตานะครับที่ประกอบอาชีพนวดแผนไทยที่ตลาดหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมจำนวน สี่สิบสอง รายซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นการสร้างขวัญกำลังใจบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนอกจากนี้ยังได้ให้ความรู้ในการดูแลป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการเข้าถึงสิทธิของคนพิการตามภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อีกด้วยนะครับ โดยโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับได้กล่าวว่าทางพระนครศรีอยุธยานั้นเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเป็นหนึ่งใน สิบสาม จังหวัดส่งผลให้ผู้พิการทางการเห็นที่ประกอบอาชีพนวดแผนไทยขาดรายได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะตั้งอยู่ภายในตลาดหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยาได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ ทางนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดและคณะสงฆ์จังหวัดโดยวัดพนัญเชิงวรวิหารได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและเร่งช่วยเหลือเยียวยามาอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายลงและหวังว่าผู้พิการทางการมองเห็นที่ประกอบอาชีพนวดแผนไทยนั้นจะสามารถกลับมาเปิดให้บริการได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ